สอแท็กเตอร์ครับกำลังชักลากบังไฟขึ้นฐานนะครับ
เด็กแน่ละหมอ หมอเลิน
ตอนนี้ สอแท็กเตอร์นะครับ บนฐานนะครับ ขวัญใจมหาชนอีก ขายหนึ่งนะครับ
อ่ะปัญญาเปิดเพลงสอแท็กเตอร์ไปเนี่ย
สอแท็กเตอร์นะครับ เป็นแชมป์ของปีที่แล้ว แชมป์รถกระบะนะครับ ผมแชมป์รถรีโวนะครับ ผมปีล่าสุดนะครับ สุดยอดดีๆนะครับ ผมมาเมื่อนี้ สิมาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเป็นอย่างไรครับโปรดติดตามครับสอแท็กเตอร์ครับ
ถ้าเชิงสถานเมืองเขื่อง
สอแท็กเตอร์นะครับ ผมบนฐานครับ
ขึ้นสูงสูง ลงตาตาทำคะแนนได้หลาย
แชมป์รถ
เป้าหมายคือเลขสี่ร้อย
กระบะปีหกหกครับ
คุณทำได้ไหม
เมื่อนี้ บังแรกของปีหกเจ็ดนะครับ
ขอยืมเงินจงโชคดี
ยี่สิบสี่สิบ
สาม
อ่อนๆ
สองหนึ่งไป
โอ
ไป้ลูกไป
ยที่รี่เลย
ลุ้นกันลุ้นกัน
โอ้ยนะครับควันกบเลยนะครับเบิ่งหันบกบอันนี้มากบ ขออภัยอย่างสูงครับ
จังหวะสุดท้ายนะครับเที่ยวสองสามรอบ
เอาจังหวะสุดท้ายมีเกี่ยวสองสามรอบครับ
คุณเป็นอะไร
เอาคือเกี่ยวเนาะไปเนี่ย
สายต้องดีนะ
สายตูดสายตูด
สายตูดสองรอบนะครับ
อ๋อ
ผมตอนที่เข่าข้อครับ
ครับ
เกี่ยวสองรอบเลยครับ
สั่นขน
สั้นคนนะครับ ผม แต่เบื้องต้นดีแล้วนะครับผม
สายก้น
เบิ่งว่าสำรวจก่อนมันสิเกิดยังขึ้นหรือไม่นะครับ ผม ที่รี่นะครับบินได้จำมากๆเลยนะครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเป็นเกี่ยวน้อยๆแค่นั้นเองครับ ตอนนี้กำลังลากกำลังเบนอยู่นะครับ ผมถือว่าดีอยู่นะครับ อ่ะ โอ้นะครับ ข้อเฉิดข้อโจข้อสู้ดีเหลือเกินนะครับ ผมอ่ะว่าจะเป็นจังไดครับ หางดีแล้วนะครับ
เบื้องต้น
จังหวะสุดท้ายเบื้องต้นหางดีครับสอแท็กเตอร์ครับรอลุ้นต่อไปครับ
ไปสะบัดไปสาย ในจังหวัดสุดท้าย
ใส่หัวตัวเดินตัวเคลื่อนเบาๆครับ
เบาดีลงดี
ร้อยสี่สิบผ่านไป
ร้อยห้าสิบผ่านไป
โยกเบาๆ ร้อยห้าสิบผ่านไปแล้วนะครับ โยกเบาๆลงเบาๆครับตอนนี้นะครับ ผม ควันติดบางๆพร้อมครับ
คือคือหยังก่อนลัง
ราคา
เมบดีขวางดี
สำหรับบั้งไฟบังนี้
มองข้ามราคานะครับ ผมซอแท็กเตอร์นะครับ
แจ่มเหลือเกิน
แจ่มเหลือเกินครับ หวานจะเรียบนะครับ อ่ารอเลข
สั่งใหญ่จาก
อ่ารอเวลาจริงเลยนะครับ ผม
ภาคครึ่งสาธา
แก้วครับ เบามากๆเลยนะครับ เบาถึงเบามากเลยนะครับน้ำหนักเปอร์เซ็นต์คงว่าสามร้อยผ่านไปครับ
สามร้อยผ่านไป
คอยยกคอยขึ้นตัวเบาๆนิ่มๆ
พอเดี๋ยวโลกนะ
ครับ
พอเดี๋ยว
บ่เห็นนะครับ
ทั้งสี่บัญชีมาหากบสารกบเพียง
นั่นนะเพราะเพราะ เพราะเพราะเจอกล้องอะทำท่าเห็นนะครับ จริง ๆ แล้วว่ายังเห็น <laughs> ว่าเห็น
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
หนุ่มรูปรอนะครับทีมงานซอแท็กเตอร์นะครับ
หกสิบพันแล้ว
เจออยู่ไซมันอยู่หันนะครับ อ่านี่กับมันอีกแล้วครับเมื่อนี้นะครับผม
หัวด้านซ้ายหางอยู่ด้านขวา
แชมป์เก่ารถรีโวปีที่แล้วอยู่บ้านเล่าน้อยนะครับ
แม่นแหละ
เสือย่อมไว้ลายนะครับอ่า
เบาดีลงดี
ขนาดมีจังหวะสุดท้ายยึกยักนะครับ แต่ก็ เอาตัวรอดได้นะครับ
สมแล้วครับสร้างไง
เบาดีนะครับผมรอลุ้นต่อไปครับ
จามลงมา
ตามลงมา
เต็ม
ตึมเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบสอแท็กเตอร์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ